สวัสดีครับวันนี้ผมมีเลื่อยยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับมาแนะนำตัวนี้เป็นของยี่ห้อกระทิงดำ Blackbull นะครับ เป็นรุ่น หกพัน นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยสำหรับเครื่องรุ่นนี้จะมีสองสีนะครับ มีเป็นสีเขียวตัดกับสีเทาแล้วก็สีดำตัดกับสีเทานะครับส่วนรายละเอียดโดยรวมนะครับตัวนี้เฟืองสเตอร์จะเป็นเฟืองสเตอร์แบบแหวนนะครับเบอร์สามทับแปด รูระบายไอเสียสองรูนะครับช่วยในการระบายความร้อนได้ดีนะครับร้อนไม่ดับ ลานสตาร์ทจะเป็นลานสตาร์ทดึงเบานะครับสตาร์ทติดง่าย ส่วนสเปคเครื่องตัวนี้ขนาดลูกสูบจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง มิลนะครับ แหวนสองตัว ครับสำหรับเลื่อยรุ่นนี้เป็นรุ่น หกพัน นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางกระทิงดำ ก็จะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆก็คืออย่างแรก ตรงกรองอากาศนะครับ กรองอากาศจะผลิตออกมาเป็นแบบนี้นะครับแบบใหม่ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันเศษฝุ่นเศษดินนะครับที่จะเข้าไปภายในตัวเครื่องได้ดีกว่าเดิมนะครับ และอย่างที่สองนะครับ ก้านชักจะถูกผลิตออกมาให้ยาวกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของกำลังอัดที่มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ความแรงของเครื่องนะครับเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น หกพัน ตัวนี้นะครับ ทางร้านขายอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ ย้ำนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ ครับและในหนึ่งชุดนะครับลูกค้าจะได้ของแถมเป็นบาร์ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับหนึ่งอัน โซ่หนึ่งเส้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระปุกตวงน้ำมัน ส่วนชุดอุปกรณ์ก็จะมีนะครับ บล็อกหัวเทียน ตะไบหางหนู ไขควงปากแบน และหกเหลี่ยมสองขนาดครับครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสั่งซื้อเลื่อยยนต์ ตัวนี้นะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ผมไม้จากเพจจำหน่ายเลื่อยยนต์และอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ